ในโลกที่ผู้คนมีพลังพิเศษ หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งถูกครอบครัวกดขี่ข่มเหงจำเป็นจะต้องแต่งงานกับนายทหารที่ขึ้นชื่อเรื่องไร้ความปราณี และได้ค้นพบพลังที่แท้จริงของตัวเอง เรื่องราวขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข My Happy Marriage ที่ฉายในปี 2023 นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าแฟนตาซีสัญชาติญี่ปุ่น ที่สร้างมาจากนิยายภาพเรื่อง My Happy Marriage ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทำออกมาหลายภาคและมีการแปลหลายฉบับ การแปลหลายภาษา และหนึ่งในนั้นก็คือภาษาไทย ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนิยายภาพเรื่องนี้มาก่อน ไม่เคยรู้จักภูมิหลัง และไม่เคยอ่านเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเวลาดูภาพยนตร์ที่ฉายทาง Netflix เนี่ยนะฮะจึงดูด้วยสมองที่มันโล่งไม่มีภาพจำอะไรมาบดบัง ทุกความรู้ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์รวมถึงความรู้สึกต่างๆในการดูเนี่ยนะฮะจึงมาพร้อมกับการดูภาพยนตร์ทั้งสิ้นเลยครับขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขเปิดเรื่องโดยการเล่าภูมิหลังของจักรวรรดิแห่งหนึ่งที่นับย้อนหลังไปในอดีตอันไกลโพ้นเรียกภูตผีปีศาจที่อุบัติขึ้นจากความหวาดกลัวว่าพลังวิปริตเป็นพลังที่คุกคามประชาชนเป็นอย่างมากท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งปวงก็มีองค์จักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดปกครองประเทศด้วยพลังวิวรณ์แห่งสวรรค์สามารถล่วงรู้อนาคตได้องค์พระจักรพรรดิจึงได้รวบรวมผู้นำที่มีเชื้อสายตระกูลที่มีพลังพิเศษอันหลากหลายรวมกันเข้าปราบปรามพลังวิปริตต่อมาผู้สืบเชื้อสายพลังพิเศษเหล่านี้ก็ได้รับใช้องค์พระจักรพรรดิจากรุ่นสู่รุ่นปกป้องแผ่นดินจากพลังวิปริตเรื่อยมาเลยครับแต่ทว่าทุกการต่อสู้กับพลังอันชั่วร้ายนั้นก็ได้มีผู้มีพลังพิเศษหลายคนต้องสูญเสียชีวิตไปอย่างน่าเสียดายดวงวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นก็ได้กลายมาเป็นผนึกกักแมลงปีศาจไม่ให้ออกมาก่อเรื่องเลวร้ายได้นะครับแต่ผู้มีพลังพิเศษที่เสียชีวิตไปนั้นบางคนก็เป็นผู้ที่จงรักภักดีและก็มีอีกหลายคนที่จะมักใหญ่ใฝ่สูงมีจิตที่ไม่บริสุทธิ์ใช้พลังในทางชั่วร้ายจนไม่สามารถหลุดพ้นได้ด้วยครับดังนั้นนะฮะพลังอันชั่วร้ายพลังวิปริตทั้งหมดรวมถึงผู้ที่มีจิตใจไม่หลุดพ้นได้นะฮะก็จะถูกกักเอาไว้ในสุสานพิเศษที่เรียกว่าสุสานศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนปริศนาลอบเข้าไปในสุสานศักดิ์สิทธิ์ทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณอันชั่วร้ายพลังวิปริตที่อยู่ในรูปแบบของแมลงปีศาจออกมาทำร้ายผู้คน ซ้ำร้ายองค์พระจักรพรรดิก็ล้มป่วยจนแทบสิ้นพระชนม์นะครับ และในโลกนี้ก็มีหลายตระกูลที่ครอบครองพลังพิเศษต่างกัน บางตระกูลนั้นสามารถควบคุมลมได้ บางตระกูลสามารถควบคุมไฟได้ บางตระกูลนั้นสามารถควบคุมฝันและบิดเบือนความเป็นจริงได้ ต่างฝ่ายก็พยายามรักษาความเข้มข้นของพลังพิเศษเฉพาะตัวของตระกูลเอาไว้ และตระกูลเหล่านี้ก็มักจะรักษาหรือเพิ่มพูนอำนาจของตัวเองโดยวิธีการแต่งงานระหว่างตระกูล ซึ่งเป็นการแต่งงานทางการเมืองนะครับ หรือไม่ก็ทำการห้ำหั่นกันไปเลยครับ จากนั้นหนังก็เริ่มเล่าเรื่องราวของมิโยะซาอิโมริ ลูกสาวคนโตในตระกูลซาอิโมริ ตระกูลที่มีพลังพิเศษอันทรงเกียรติประจำเมือง แต่ในภายหลังนะฮะ จากที่แม่แท้ๆของเธอได้เสียชีวิตไปในสมัยที่เธอนั้นมีอายุเพียงแค่2ขวบเท่านั้น และโชคร้ายยิ่งกว่าก็คือ แม้ว่าพ่อของเธอนั้นจะมีพลังพิเศษในการควบคุมลมได้ และแม้ว่าแม่ของเธอนั้นจะมีพลังพิเศษในการควบคุมความฝันได้ แต่มิโยะกลับไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยครับ นั่นมันทำให้เธอกลายเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจ ถูกมองข้าม และพ่อก็ไม่ได้รักเธอด้วยเหตุผลนั้นเช่นกันครับ พ่อของมิโยะก็เลยแต่งงานใหม่กับคนรักเก่า แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งด้วยกันชื่อว่าคายะ เป็นเด็กสาวผู้ที่มีพลังพิเศษเนตรอสูร สามารถมองเห็นผู้มีพลังวิปริตได้ครับ นั่นมันก็เลยทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของมิโยะก็เข้าสู่ภาวะน้ำเน่าไม่ต่างอะไรกับซินเดอเรลล่าหรือนางเอื้อยในปลาบู่ทองเลยนะครับ ที่มักจะถูกแม่เลี้ยงและน้องสาวต่างแม่เนี่ยคอยข่มเหง รังแกใช้งานหนักอยู่เสมอ ส่วนมิโยะเองนั้นก็ทำได้เพียงแค่กัดฟันอดทน ก้มหน้าก้มตารับไปวันๆครับ ใช้ชีวิตอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว พูดแต่คำว่าขอโทษ ก้มหน้าและก็โค้งอยู่อย่างนั้น โดยที่ไม่มีปากเสียงแต่อย่างใด แต่เราก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นน่ะนอนห้องใต้หลังคาเหมือนกับซินเดอเรลล่าหรือปลาบู่ทองหรือเปล่านะครับ แต่แล้วโชคชะตาของมิโยะก็เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ วันหนึ่งมิโยะก็โตเป็นสาวสะพรั่งราวกับดอกซากุระบานแลกแย้ม เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เต็มตัว เธอได้รับแจ้งว่าจะต้องมั่นหมายตามข้อตกลงระหว่างตระกูลกับคิโยกะคุโดะนายน้อยของตระกูลคุโดะอันสูงส่งที่สามารถควบคุมพลังพิเศษในการจัดการกับไฟได้นะครับ และก็เป็นนายทหารระดับหัวหน้ากองกำลังพิเศษต่อต้านพลังวิปริตด้วย มีเรื่องเล่าลือกันว่าคิโยกะคิโดะเป็นผู้ที่มีจิตใจโหดเหี้ยมไร้ความปราณีปราศจากความรัก ไม่ว่าเขาเนี่ยจะมั่นหมายกับใครก่อนหน้านี้ หญิงสาวเหล่านั้นก็ต้องหนีจากเขาไปอยู่ได้ไม่ถึง3วัน7วันเท่านั้นแหละนะครับ แต่การพบกันครั้งแรกระหว่างพวกเขานั้นนะฮะแม้จะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คิโยกะก็ชอบออกคำสั่งให้มิโยะเนี่ยต้องอยู่ในโอวาทและทำตามคำสั่งของเขาอยู่เสมอนะฮะ เขาให้ทำอะไรเธอก็ต้องทำเขาบอกให้เธอไปตายเธอก็ต้องตายครับเขาแจ้งกับเธอว่าจะไม่ยอมรับความเห็นต่างใดๆทั้งสิ้นเขาไม่ไว้ใจเธอแม้กระทั่งอาหารที่เธอทำให้นั้นเขาก็ไม่ยอมกินเข้าไปเพราะกลัวว่าจะถูกวางยาพิษนะครับ แต่ละครน้ำเน่าก็ต้องน้ำเน่าครับเพราะมิโยะเนี่ยอดทนเอาความดีเข้าแลกนะฮะดูแลคิโยกะอย่างดีมากๆเลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมิโยะได้มาใช้ชีวิตอยู่ในฐานะคู่หมั้นกับคิโยกะแล้วก็กลับกลายเป็นว่าคิโยกะนั้นไม่ได้มีพฤติกรรมโหดเหี้ยมแบบที่เขาล่ำลือกันแต่อย่างใดแต่กลับเป็นคนอ่อนโยนใส่ใจความรู้สึกของผู้หญิงให้ความสำคัญกับเธอแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยก็ตามนะครับ เขาเนี่ยพาเธอไปเดินเที่ยวตลาดซื้อชุดกิโมโนให้กินขนมรสชาติอร่อยที่เธอไม่เคยได้กินชื่นชมอาหารจากฝีมือของเธอว่าอร่อย สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้มิโยะรักผู้ชายคนนี้มากๆและไม่อยากจากไปไหนเลยครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้มิโยะเนี่ยยิ่งละอายแก่ใจเพราะเธอรู้ตัวดีว่าเธอนั้นไม่มีพลังพิเศษและถ้าเธอบอกความจริงเรื่องนี้แก่คิโยกะไปเธอก็อาจจะถูกขับไล่จากบ้านหลังนี้ได้ แต่เธอก็ไม่รู้เลยนะครับว่าหัวหน้ากองกำลังพิเศษต่อต้านพลังวิปริตรูปงามคนนี้ได้รู้เรื่องราวของเธอทั้งหมดแล้ว และเขาเนี่ยก็รักเธอด้วยใจจริงๆไม่ได้มีพลังพิเศษมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดด้วยครับ และแม้ว่ามิโยะจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากที่สุดและแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยนะครับแต่ในทุกค่ำคืนเนี่ยเธอกลับนอนฝันร้ายและฝันร้ายของเธอนั้นมันก็ทำร้ายเธอจนแทบทำให้เธอนั้นแทบเสียชีวิตได้ ซึ่งต่อมาในภายหลังก็มาเปิดเผยว่ามิโยะเนี่ยมีพลังพิเศษที่สามารถเข้าถึงความฝันได้เหมือนกับแม่ของเธอนะครับและก็สามารถใช้พลังนั้นได้อย่างมหาศาลซะด้วยผิดแต่ว่าเธอไม่สามารถควบคุมมันได้และมันอาจจะสะท้อนกลับเป็นภัยแก่ชีวิตของตัวเธอเองครับ ในระหว่างที่คิโยกะกับมิโยะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์อันดีต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ พระมหาจักรพรรดิก็เริ่มล้มป่วยอย่างหนักจนใกล้จะถึงสวรรคตเต็มทีบ้านเมืองก็ได้เกิดคดีแปลกๆขึ้นมานะฮะแมลงปีศาจได้ถูกปลดปล่อยจากสุสานศักดิ์สิทธิ์ออกมาทำร้ายประชาชน ดังนั้นกองกำลังพิเศษต่อต้านพลังวิปริตที่นำโดยคิโยกะคุโดะก็ต้องสืบให้ได้ว่าใครเป็นผู้วางแผนก่อการร้ายในครั้งนี้ก่อนที่จะมีการสูญเสียมากกว่าที่เป็นครับ และในขณะเดียวกันนะฮะคนในตระกูลซาอิโมริที่นำโดยพ่อแม่เลี้ยงและคายะก็รู้สึกชิงชังมิโยะที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคิโยกะครับ จึงวางแผนจัดการกับมิโยะและหาทางให้คายะเนี่ยมามั่นหมายกับคิโยกะแทนนะครับ ซึ่งเรื่องราวความยุ่งเหยิงและเหตุการณ์คดีปริศนานั้นจะถูกจัดการไปได้อย่างไร มิโยะจะสามารถมีความสุขอย่างแท้จริงได้หรือไม่ ก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชม ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข My Happy Marriage ได้ที่ Netflix ซึ่งมีภาคไทยโดยทีมพันธมิตรได้เลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข My Happy Marriage ก็มีบรรยากาศแบบแฟนตาซี เน้นความดราม่าแต่ก็น่าติดตามครับ การออกแบบพลังพิเศษและ CGI ก็ทำออกมาสมกับบรรยากาศของเรื่อง การออกแบบอาคารสถานที่ร้านรวงและสิ่งของต่างๆ ดูกลมกลืนและสวยดีครับ การออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย มีการผสมแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นกับแบบตะวันตก แต่ก็ดูแล้วไม่ขัดเขินอะไรเลยนะครับ โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมแบบตะวันตก และแบบของดั้งเดิมเข้ากันได้ดีมาก เรานะฮะยังเห็นคนรุ่นใหม่ใส่ชุดกิโมโนอยู่ แต่ก็เดินปะปนกับคนใส่ชุดสมัยใหม่ได้ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีครับ และดูมีเสน่ห์มากทีเดียวนะฮะ ผู้หญิงทุกคนในเรื่องที่ใส่ชุดกิโมโนนั้นก็ดูเหมาะสม โดยเฉพาะน้องนางเอกของเรา อิมะดะ มิโอะที่รับเป็นมิโยะซาอิโมริ ที่เธอใส่ชุดกิโมโนตลอดทั้งเรื่องนั้นบอกเลยนะครับว่ารัศมีของเธอเนี่ยทำลายล้างรุนแรงมากเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ต้องขอชมการย้อมสีของหนังที่ทำออกมาในโทนที่ไม่ฉูดฉาดเกินไป มีการเบรกสีเอาไว้ให้ออกโทนเข้มนิดๆนะฮะก็เลยรู้สึกว่ามีความเคร่งขรึมและดำดิ่งได้ดีมากๆครับ บรรยากาศโดยรวมก็ทำออกมาได้ดีนะครับ มีหิมะตกในแบบที่ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะ ฉากที่พระเอกกับนางเอกยืนถือร่มคันเดียว แล้วก็ถูกหิมะโปรยใส่ใบหน้า มันก็ดูละมุนมากยิ่งนักเลยนะครับ ส่วนวิธีการเดินเรื่องนั้นนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างรู้สึกว่ามันประดักประเดิดกับบทที่มันจะช้าก็ช้าเกินไปครับ ส่วนบทที่เขาจะกระโดดข้ามมันก็เร็วจนเกินไปนะฮะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหนังเนี่ยมันไม่ค่อยประติดประต่อสักเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งใจจะทำให้เป็นซีรีส์แต่ก็ถูกตัดสั้นลงให้เหลือเป็นภาพยนตร์นะครับ มันก็เลยออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ผนวกกับภารกิจของเรื่องที่มีอยู่ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่าชีวิตอันแสนเศร้าของนางเอก พระเอกที่ต้องทำงานเป็นนายทหารหน่วยพิเศษที่ต้องติดตามสืบคดีลึกลับนะครับ และในขณะเดียวกันนะฮะก็ต้องมาดูแลคู่หมั้นของเขาด้วย และรวมถึงเรื่องราวในรั้วในวังผู้สืบทอด แล้วก็มีคนที่มีพลังพิเศษอีกมากมายนะฮะ ไหนจะพ่อค้าที่เข้ามาเป็นตัวละครปริศนาในเรื่องเนี่ยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลรู้สึกว่ามันเยอะไปสำหรับ 2 ชั่วโมง และเมื่อเอาทั้งหมดจับมายัดใน 2 ชั่วโมงเท่านั้น มันก็เลยรู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินยังไงชอบกลล่ะนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆก็คือในหนังเนี่ยเราได้เห็นพลังพิเศษน้อยเกินไปครับแทบจะไม่ได้เห็นความอันตรายของพลังเหล่านั้นเลยนะครับเห็นแต่พลังการควบคุมไฟของพระเอกเท่านั้นที่มันดูรุนแรงไม่น้อยหวังว่าน่าจะมีภาค2ภาค3ตามมาอยากเห็นพลังพิเศษของหลายตระกูลที่เราไม่ได้เห็นในหนังภาคนี้ครับ บทนะฮะที่เขาจะดึงเศร้าก็ทำเอาเราน้ำตาร่วงบทที่เขาจะทำให้เราใจฟูก็ทำออกมาได้ดีอดอมยิ้มตามไปกับนางเอกพระเอกไม่ได้เลยนะครับ และในจังหวะท้ายที่เขาต้องการจะเร่งเหมือนกับสรุปรวบรัดเกินไปอย่างเช่นสาเหตุการสวรรคตขององค์จักรพรรดิคนที่อยู่เบื้องหลังการเฉลยประเด็นสำคัญของเรื่องการปราบเจ้าแมลงปีศาจหรือแม้แต่การเร่งให้ตัวละครเอกของเรื่องสร้างความสัมพันธ์กันอย่างง่ายดายกับนางเอกส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนการออกแบบตัวละครเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครก็ถือว่าทำออกมาได้ดีได้บรรยากาศของการเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแบบสุดๆไปเลยครับ บรรยากาศนั้นค่อนข้างเรียบนิ่งสงบเสงี่ยมและดีมากครับ ส่วนการออกแบบตัวละครคิโกะคุโดะที่แสดงโดยเมกุโระ เร็นก็แสดงออกมาดูดีตามสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะมีความเท่ยิ่งทุกครั้งที่มีการโชว์ฉากปล่อยพลังพิเศษออกมาก็ถือว่าเท่มาก มีความเก๊กมีความเคร่งขรึมอยู่ในทีครับ แต่พอฉากที่เขาอยู่กับลูกน้องนายทหารก็ดูเป็นหัวหน้าที่อารมณ์ดีใจดีมีเมตตามากนะฮะ ส่วนบทที่เขาอยู่กับมิโยะนั้นก็ดูอบอุ่นมากครับส่วนอิมิดะ มิโอะที่รับเป็นมิโยะซาอิโมริก็ถือว่าน่ารักมากนะฮะถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของหญิงสาวที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกออกมาได้ดีมาก ถ่ายทอดอารมณ์ของเด็กสาวที่ต้องอยู่ภายใต้ขนบธรรมเนียมของหญิงสาวญี่ปุ่นโบราณที่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของจารีตประเพณีได้ดีมากอยู่ภายใต้อำนาจของครอบครัวอยู่ภายใต้อำนาจของฝ่ายชายได้ดีมากๆนะครับ ทุกครั้งนะฮะที่เห็นเธอร้องไห้ก็พานทำให้เราเนี่ยร้องไห้ตามไปด้วยทุกครั้งที่เธอยิ้มก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโลกมันช่างสดใสซะเหลือเกินครับโลกทั้งใบเนี่ยมันก็สว่างไสวไปเพราะรอยยิ้มของเธอก็ว่าได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละนะฮะเธอเนี่ยคือผู้หญิงที่มีอำนาจในการทำลายล้างจิตใจผู้ชายสูงมาก น่ารักขนาดเนี้ยจึงไม่แปลกอะไรนะครับที่คิโยกะคุโดะเนี่ยจะอ่อนไหวเมื่ออยู่กับเธอ และถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีชีวิตโคตรจะน้ำเน่าราวกับละครไทยก็ตามครับเสียดายนะฮะว่าเราเนี่ยไม่รู้จักพลังของเธอสักเท่าไหร่และในหนังเนี่ยก็ทำให้เราเห็นพลังของเธอน้อยมากแต่เสน่ห์ของเธอเนี่ยทำให้เราเนี่ยเอาใจช่วยเธอได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข My Happy Marriage ฉบับภาพยนตร์ ในฐานะคนที่ไม่เคยอ่านนิยายภาพเรื่องนี้เลย ก็รู้สึกว่าดูแล้วมีความสุขดีครับ ดูแล้วสนุกสนานตามแบบที่เขาต้องการจะให้เรารู้สึก ดูแล้วก็รู้สึกดีโดยที่ไม่ต้องมาคอยวุ่นวาย คอยจับผิด คอยเปรียบเทียบว่ามันต่างกับต้นฉบับยังไงนะครับ หลายจุดนะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกแต่หลายจุดนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงท้ายก็ทำออกมาแบบประดักประเดิดรวบรัดเกินไป เลยทำให้เราคนดูยังเชื่อมกับสถานการณ์ไม่ทันเลยนะฮะ และก็ไม่อินตามด้วยครับ ส่วนแอคชั่นเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากนะฮะ การใช้พลังก็น้อย ซึ่งก็ยังหวังว่าอยากให้มีภาค 2 ออกมาอีก เราอาจจะได้เห็นอะไรหลายอย่างที่เรานั้นไม่ได้เห็น และในส่วนตัวก็รู้สึกว่ารักตัวละครคิโยกะคุโดะกับมิโยะซาอิโมริเข้าให้แล้วนะครับ และพอไปดูใน Netflix นะครับ เขาก็ได้ปล่อยที่เป็นซีรีส์แอนิเมชันออกมาด้วยนะครับ และก็ฉายในปี 2023 เหมือนกัน ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเข้าตามไปดูแหละนะครับ และดูแล้วรู้สึกยังไง และเอามาเปรียบเทียบกับฉบับภาพยนตร์แล้วจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง ผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปครั้งต่อไปนะครับ ดังนั้นนะฮะ จากที่กล่าวไปทั้งหมดทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข My Heart Marriage ฉบับภาพยนตร์เอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ